อืมอืมอืมเอาคันเล็กมา โอ้โห อืมพ่อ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 
ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนะนะและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พาพี่ๆนะนะมาที่หมายคลองพระอุดมนะครับผม คลองพระอุดมก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของผมสำหรับคลองพระอุดมแต่จุดตกจุดใหม่นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะฮะลงคันได้ทั้งหมด คันเก้าฟุตสองคัน คัน สี่ห้าฟุต สี่ห้าหกทั้งหมดแปดคันนะฮะ วันนี้ลงทั้งหมดแปดคันนะครับผม น้ำยังไม่ไหลครับของพระอุดมน้ำไม่ไหลแล้วก็น้ำก็ไม่ถือไม่ถึงว่าแห้งนะฮะก็ยังพอมีไม่ถือว่าแห้งแต่ก็ไม่เยอะ นะครับ เก้าโมงครึ่งฮะเริ่มลงคัน เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผม อ่ะประตู เนี่ยครับ เป็นเหยื่อของมือเก่านะครับเนี่ยฮะผมก็ปั้นประมาณนี้ครับ นะฮะ หอมครับ หอมอ่อนๆไม่ได้รุนแรงนะฮะเหยื่อมือเก่า ก็สนใจเหยื่อก็ทักเข้ามาที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผม แถวคลองเปรมแล้วจัดส่งให้นะครับผม หนึ่งกิโลห้าสิบบาทนะฮะตอนนี้ก็สติกเกอร์อะไรก็เริ่มเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมีวางแผงวางจำหน่ายในร้านใกล้ๆบ้านท่านนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมารอตามลุ้นตามเชียร์กันครับวันนี้ว่าเก้าโมงครึ่งจะได้สักกี่แต้มนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนาๆที่เข้ารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครจะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือนะครับผมโอเคครับมาตามลุ้นตามเชียร์วันนี้ว่าเก้าโมงครึ่งจนถึงประมาณสักสี่โมง สามสี่โมงอ่ะจะได้สักกี่แต้มนะครับโอเคครับผม ตัวเล็กไปดึงแรงวะ ปลานิลมาแล้วครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์พอๆคลองเปรมเลย <laughs> ไซส์สามนิ้วฮะ สามนิ้ว มันน่าจะไซส์ใหญ่ๆนี่หน่อยนะปลา
ยังอยู่ ดึงโคตรแรงเลย ดึงแรงนะเธอว่าไหม อืม มีลูกนี้เหมือนกัน
ปลา ปลาคลองพระอุดม ผมว่าแต้มไม่ใหญ่เลยครับปลาตะเพียนไซส์เล็กมาก
ดึงแรงมาก
ปลาปลานิลก็ ก็ตัวไม่ใหญ่เหมือนกันครับ นี่ฮะปลาตะเพียนให้ปล่อยไปครับเล็กไป เวลาเราอยู่ไม่กินเลย ปลานิลแว้นอีกแล้ว โอ้โห ปลานิลแดดเดียวอยู่แล้วครับผม ไซส์สองสามนิ้วฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาทีนะครับ ก็ผ่านไป สามสิบห้านาทีนะ ผมเริ่มลงคันตอน เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็หมายนี้ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับ อ่ะผมก็จอดรถตรงนี้ประตู โอเค ก็ จะมีขยะนิดหน่อยครับ ตรงมุมนี้ครับ นี่ครับ ผมเก็บมากองไว้ครับ ขยะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะหาถุงเก็บไปทิ้งให้นะฮะ ถ้าเผาก็กลัวจะไหม้ป่าเขาครับ ก็มีด้านนี้เหมือนกันครับเนี่ย เนี่ย ตรงข้างๆรถก็มี นี่ครับ ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ครับ เก็บใส่ถุงได้ เนี่ยครับ โอ้อยู่ด้านนี้เยอะว่ะ <laughs> เนี่ยครับ ถุงอาหารปลาทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ถุงไป สภาพหมายก็เนี่ยครับ รถผมก็จอดตรงนี้ครับ ใต้ ใต้ต้นมะขามนะ มีต้นมะขามต้นหนึ่ง โอ้ย <laughs> เอาประตูโชว์เลยดิ เนี่ยครับ ปลาคลองพระอุดม <laughs> ไซส์ ไซส์เล็กมากเลย ตะเพียน อันนี้หางแดง น่าจะเป็นแต้มแรกมั้ง ปกติจะมีตะเพียน ได้แต่ปลาตะเพียนธรรมดา อันนี้แหทองหางแดงนะครับ
ทิ้งเนาะไม่ปล่อยเนาะ
อ่า โอเค ก็หมายก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยครับ คันก็วางเนี่ยตรงนี้ลงสองคัน ตรงนี้จะลงเก้าฟุตไปสองคัน ตรงนู้นก็ลงไว้อีกหกคันครับ ก็นาๆอยากมาเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปให้นะครับผม โอเคฮะ รอติดตามผลงานต่อไปครับ
พ่อพ่อคันแรกอู้โยกเลย
ปลาแม่งตะเพียนเหมือนเดิมอ่ะ
เอา ถ้าเราตกเอาปลานะ
ปลานิลมันใหญ่ๆ
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่อยู่น่ะ
นี่ ปลาคลองพระอุดมครับ ผมว่าเล็กกว่าปลาคลองเปรมอีกครับ <laughs> ใช้ กอดทอดกรอบเลย โอ้ระวังติดได้อ้าวปลาทูหมุนขึ้นมาอีก เนี่ยให้ให้ดูสิ ปลาทูก็มีแต่ไซส์เดียวกันเลย เนี่ย ไซส์เดียวกันเลย เอาหมดแล้ว ทำปลาส้ม ไซส์มันใหญ่ไม่มีแล้ววันนี้ เนี่ย มือเดียว มือเดียวจับสามตัว <laughs> กินนี่เหรอ
อืม
เออ ไซส์เดียวกันเลยดูดิ เนี่ย <laughs> ไซส์เดียวกันหมดเลยครับสี่ตัวครับ โอ้ แย่แย่แย่ นี่ครับ อันนี้ลึกเกินครับ ของพระอุดมปลาใหญ่ไม่มีเลยมั้งเนี่ย ปล่อยไป
อืมพ่อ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 
อันนี้ก็โอ้โห <laughs> ไซส์สองนิ้วแหละสองสามนิ้วเนี่ยแหละครับ
สามนิ้ว
โอ้ย ปลานิลก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
ตามหาไซส์ใหญ่ไม่เจอ ปลาใหญ่ขึ้นแล้วเธอเห็น
ปลาเล็กมันกินนะ
ตะกี้ไอ้คันดำที่ติดสวะก็ตอดนะปลายคันยึด
เนี่ยครับ เหยื่อถุงละหนึ่งโลนะครับผม สติ๊กเกอร์ยังไม่มาครับ <laughs> ฮะเหยื่อละหนึ่งโลถุงละหนึ่งโลครับ เดี๋ยวก็คงจะมีวางจำหน่าย ร้านขายตกปลาทั่วไปฮะร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปฮะแถวแถวรังสิตนะฮะโอเคครับ เหยื่อ เหยื่อวันนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาประมาณโลกว่าหมดแล้วฮะถูกไหม ประมาณโลกว่าก็ นะฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่อะไรยังไม่ได้ใส่น้ำในคลองนะ นะฮะ ก็เหยื่อก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถุงหนึ่ง หนึ่งกิโลนะฮะ ถุงนี้อาจจะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวดูก่อน หมดนี้อาจจะกลับ <laughs> เพราะว่า
ปลาตัวเล็ก
ผมดูแล้วปลามันตัวเล็กมากแล้วก็ ไม่มีไซส์เลยครับ คือคือพูดตรงนะก็คือช่วงคลิปหนึ่งที่เราเคยมากับประตูนะ ก็มีมีไซส์ใหญ่กว่านี้
ได้ยี่สกได้ยี่สก
ไซส์ขนาดนี้ผมว่าตกคลองเปรมดีกว่าจริงนะฮะคลองเปรมไซส์ใหญ่กว่านี้
อืม อืม
ปลานิลก็ไม่ต่างจากคลองเปรมนะคลองเปรมบางทีฟุกๆมายังไซส์ ห้านิ้วก็มีครับครึ่งโลก็มีแต่ที่นี่ ได้ประมาณ
สิบตัวมั้งสิบกว่าตัวนะ
ไม่ไม่ใช่ปลานิลปลานิลไม่ถึงปลานิลน่าจะประมาณสามสี่ตัวก็ไซส์ประมาณ
อ๋อ
สามนิ้วสี่นิ้วครับประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่ฮะ แล้วก็วันนี้อากาศมันแปลกๆนะเหมือน
<chuckles>
เหมือนฝนเหมือนฝนจะตกเหมือนจะเข้าหน้าหนาวฮะมันมีลมเย็นๆมาด้วย แล้วก็น้ำไม่ไหลนะครับเดี๋ยวลองดูเหยื่อชุดนี้ก่อนนะถ้ายัง ยังเล็กเหมือนเดิมก็อาจจะต้องกลับอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ไม่เกินบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวผสมน้ำก่อนครับรอ รอติดตามผลงานต่อไปครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ ปลามันก็กินอยู่นะแต่ไซส์ไม่ใหญ่ <laughs> บางครั้งผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับไซส์มันเนี่ยนี่ก็กินอยู่ข้างหน้าเนี่ยต่ออยู่แล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้ ไซส์ สองสองนิ้วปลาตะเพียนปลานิลก็สามนิ้วอย่างเงี้ยฮะ น้ำก็ยังไม่ไหลนะฮะเป็นแค่แรงลม ก็เหยื่อผมเอามาประมาณเกือบสองโลฮะประมาณโลเจ็ด คิดว่าถ้าตกไปก็ เปลืองเหยื่อครับ <laughs> ไซส์มันไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวถ้าเหยื่อชุดนี้หมดก็น่าจะไม่เกินบ่ายโมงฮะดูแล้วไม่เกินบ่ายโมง ก็คงต้องขอตัวครับเดี๋ยวเรามานับแต้มกันฮะแต้มก็พอได้อยู่ครับ นี่ก็สิบเอ็ดโมงอ่าสิบเอ็ดโมงสิบห้านาที สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที ก็ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับผมพอเราเริ่มลงคันตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปแล้วกันนะครับผม ว่าจะมีฟุกๆแต้มที่สวยมาสักแต้มหรือเปล่านะครับ กับบรรยากาศเงียบๆไงฮะเงียบๆหมายเนี่ยน่านั่งฮะเงียบดีครับก็นานๆจะมีรถมาสักคันนะผ่านมาสักคัน นานๆจากมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับโอเคครับผม เนี่ยครับ ไม่ใช่มันไม่กินนะฮะสองคันนี้ก็กินฮะแต่ผมไม่ได้ถ่าย นี่ก็ปลาทูมาอีกแล้วครับเนี่ยไซส์ขนาดนี้ครับ มัน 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 มันจะไม่รู้จะพูดยังไงไซส์มันเล็กนะแต่ผมเอากลับนะฮะจะไปทำปลาส้มครับไซส์สองนิ้วครับ ทำไม
นั่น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  พวกนี้จะติดไหมเนี่ย
โอ้โห นี่เป็นตะเพียนตัวแรกที่ ที่ใหญ่ครับ <laughs> ถือว่าใหญ่ในวันนี้แล้วครับตะเพียนตัวนี้ นี่ครับ ปลา
จะเอาปลานับแต้มก็
โคตรเล็กเลย
รีบวัดเลย
เย้ ใส่อย่างเงี้ยครับ <laughs> ถึงไม่ ถึงไม่อยากจะอยู่ต่อ <laughs> เปลืองเหยื่อครับไซส์มันเล็กมาก
นู่นนู่นนู่นคันเล็กมัน โอ้โห
ตกอยู่ที่ของเปียงไม่ได้ครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องมาไกล เนี่ยครับ <laughs> ไซส์เดียดเดียว สองนิ้วครับสองสามนิ้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาตกไปสองชั่วโมงครึ่ง มันก็กินนะกินแต่ไม่ไม่ถี่นะกินแต่ ก็ไม่เหงานะแต่ตัวเล็กมากครับ ก็ไม่ได้มานานฮะสำหรับหมายคลองพระอุดมนะฮะครั้งก่อนก็มาก็ ไซส์สวยกว่านี้ครับแถมได้ยี่สกด้วยยี่สกก็ไซส์โลที่มาก็น่าจะโลหน่อยๆแต่วันนี้ไซส์เล็กมากเลยครับ ก็เหยื่อเนี่ยฮะเหลือแค่นี้แล้วครับนี่ครับ ก็ไม่น่าจะเกินบ่ายโมงครับเหยื่อเหลือแค่ประมาณสักสองสองสามชุดนี่แหละครับ ผมก็ลงคันเก็บคันไปแล้วคันหนึ่งเหลือแค่เจ็ดคัน เหลืออยู่ฝั่งนู้นสี่คันนะฮะ แล้วก็ด้านนี้สามคัน น้ำไม่ไหลครับผม ถ้าวันไหนมาตกปลาน้ำไม่ไหลนี่ก็ ปลาใหญ่เหมือนไม่ขึ้นด้วยไม่เข้าด้วยนะฮะ ในความคิดของผมว่าถ้าน้ำไหลปลามันยังได้ว่ายฮะปลาใหญ่ได้ว่าย เล่นน้ำเล่นอะไรบ้างนี้น้ำไม่ไหล เป็นแค่เพียงลมนะฮะ ลมลมพัด เหมือนกับคลื่นแล้วทำให้เหมือนกับน้ำไหลแต่จริงๆไม่ไหลครับเนี่ย อันนี้ เอ็นสิบยี่สิบปอนด์หรือสิบห้าปอนด์ครับนี่สิบห้าปอนด์นะปลาไปด้านหน้าตะกั่วยี่สิบกรัมก็ไม่ไม่ลอยครับ นี่ครับ ส่วนขยะก็เนี่ยครับ เก็บมาไปข้างรถแล้วนะครับถุงหนึ่ง ฮะก็เก็บเฉพาะบริเวณที่ผมนั่งฮะเมื่อเช้าเนี่ยฮะเนี่ย นะครับ ที่ผมนั่งตรงนี้ฮะเมื่อกี้เมื่อเช้าผมนั่งตรงนี้ครับ เก็บเฉพาะเรานั่งก็ได้ประมาณนี้แหละครับถุง ดำก็ไม่ได้เอามาด้วยถึงเอามาก็มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะหมายนี้ ก็สะอาดอยู่ครับเนี่ยผมก็ย้ายมานั่งกับประตู นะครับ <laughs> วันนี้ไม่เจอนางฟ้าไม่เจอไซส์อย่าว่านางฟ้าเลยไซส์ครึ่งโลไซส์ฝ่ามือไม่เจอเลยครับวันนี้ อ่าลืมบอกไปวันนี้เป็นวัน ก็วันนี้เป็นวันอังคารที่ยี่สิบสี่นะฮะ อังคารที่ยี่สิบสี่ อ่าสิงหาคมใช่ไหม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้วันอังคารก็ถ้านานาทุกท่านที่ได้รับชมคลิปผมที่ได้รับชมคลิปก็จะได้รู้นะฮะว่า ผมมาตกวันที่ยี่สิบสี่นะฮะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนี้หมายหลายๆหมายไซส์ใหญ่ก็หายากครับผม อ่ะรอติดตามผลงานต่อไปอีกไม่เกินชั่วโมงครับผมโอเคครับ ไหนนะนี่นะครับ เที่ยง สามสิบสี่นาที เที่ยงสามสิบสี่นาทีอ่ะประตู เที่ยงสามสิบสี่นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูแต้มกันครับผมผมเก็บคันเก็บอะไรหมดแล้วครับเนี่ยคัน ขยะอยู่นั่นด้วย นี่แต้มเราโห ก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวทำปลาส้มอย่างเดียวครับ ก็มีปลานิล ประมาณ อ่าปลานิลประมาณเจ็ดแต้มได้มั้งเนี่ย นะ เจ็ดแปดแต้มนี่แหละแล้วก็ตะเพียนครับ รวมๆกันก็น่าจะประมาณยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามแต้มเนี่ยนะน่าจะได้นะ
อืมได้
น่าจะได้ครับยี่สิบยี่สิบกว่าแต้มเนี่ยครับแต่ตัวมันไม่ใหญ่นะครับเนี่ยประมาณนี้ นะฮะ ก็
ใช่
สู้จน ทั้งหมดใช้เวลาตกไปสามชั่วโมง
มันตัวเล็ก มันตัวเล็ก อืม
นะสามชั่วโมงครับผม ก็ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ ถ้านานาได้รับชมคลิปก็ ไม่น่ามาครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งน้ำมันน้ำไม่ไหลแต่น้ำมันโอเคนะน้ำไม่ไม่ไม่ถือว่าไม่ดีน้ำดีเดี๋ยวปลาลงไปก่อนแป๊บ นะน้ำมันก็โอเคนะฮะถือว่า น้ำดีเลยแต่น้ำไม่ไหลแล้วก็อากาศก็โอเคด้วยเย็น น่า นี่ถ้ามีร้านดีๆนะจิบน้ำชานะประตูนะ <laughs> แต่พอดีเอออย่างว่าแหละตกปลามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมก็อยากจะมาลองเทสเหยื่อด้วยถามว่ากินไหมมันก็โอเคฮะถ้าไซส์มันโอเคก็ไม่กลับนะฮะไซส์มันไม่ไม่โตมากถ้าไซส์ขนาดนี้ไม่ต้องมาไกลฮะตกของของเปรมก็ได้ครับของเปรมก็มี น่าจะใหญ่กว่านี้ด้วยสปานินนะครับผม โอเคครับอย่างน้อยก็มาสำรวจหมายให้พี่ๆนะนะได้ได้ทราบนะฮะว่าคลองพระอุดมก็ปลาก็โตประมาณนี้แหละครับ โอเคก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนะนะท้ายคลิปแล้วฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยนะฮะเวลาผมอัพโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครแล้วก็เรื่องเหยื่อเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ก็ได้วางจำหน่ายเป็นบางร้านแล้วนะฮะแถวคลองเปรม ก็มีบางร้านแล้วครับผมแล้วก็ของผมก็เหมือนเดิมถ้านานาสนใจจะให้ไปส่งแถวคลองเปรมก็ยินดีครับหนึ่งกิโลห้าสิบบาทครับผมทักมาได้ใน ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ครับ กดเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวทิ่มลงนะฮะข้างๆคลิปนะมันจะมีรูปสามเหลี่ยมกดปุ๊บเข้าไป ก็จะเจอรายละเอียดเบอร์โทร Facebook แล้วก็ ไลน์ของผมนะครับทักเข้ามาคุยกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปแค่นี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ นี่ประตู สิ่งที่ลืมไม่ได้ครับทุกๆครั้งครับผมไปที่ไหนก็เอากลับของเราเอากลับแน่นอนของคนอื่นถ้ามีก็เอากลับได้ก็ดีฮะสำหรับนะนะทุกๆช่องนะฮะที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องขยะผมก็ขอเอากำลังใจช่วยเหมือนกันนะฮะอย่างตัวอย่างเช่นนะสายลมบ้านทุ่งแล้วกันนะฮะนะสายลมบ้านทุ่งเนี่ยเก็บเก็บทุกคลิปนะฮะผมสังเกตดูทุกคลิปเลยโอเคครับผมช่วยกันครับประมาณนี้ครับ ก็ ทิ้งง่ายๆครับผม นะฮะขยะข้าง ก็ขับมานิดเดียวถังขยะก็มีก็ประมาณนี้ครับผมช่วยๆกันครับ